นิลินถามหน่อยว่าช่วงนี้เนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า ใส่แมสหรือเปล่า
ก็ใส่นะคะ ใส่อยู่ที่โรงเรียนตลอดเลยแม่
ดีมาก เพราะว่าอยากจะบอกทุกคนเลยว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันจะทำให้เราเนี่ยสมองช้าสมาธิสั้น เพราะฝุ่นความสกปรกมันจะไปเกาะตามหลอดเลือดของเรา เลือดเนี่ยมันก็จะไปเลี้ยงสมองของเราเนี่ยได้ไม่ดีพอ แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือสมาธิสั้นสมองช้าพัฒนาการช้า
โอ้โห
อันนี้มีงานวิจัยนะ นั้นนิลินจะต้องกิน ดี เอช เอ ตลอดค่ะ ดี เอช เอ นี่คือเป็นของดีมากนะ แม่เคยบอกว่ามันบำรุงอะไร
สมอง
มันบำรุงสมองบำรุงสาย
ตา ตา
ตาและอะไรอีก ช่วยให้ทำอะไร เจริญอาหารด้วย
อ่าหนูกินแล้วหนูเจริญอาหารน่ะ
แต่ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งเลยนะ ตัว ดี เอช เอ เนี่ยมันจะไปช่วยกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้ทำงานได้ดีขึ้น พอมันเจอสิ่งสกปรกเข้าไปในร่างกายเรา
มันก็จะล้าง
มันก็จะคล้ายๆอ่าภาษาเด็กก็คือมันก็จะล้างออก
แบบล้าง
มันก็ช่วยกระตุ้นการทำงานของร่างกายให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้น ดังนั้น ดี เอช เอ ที่ดีที่สุดก็คือตัวไหนคะ
นี่ค่ะ Auswelllife Algal Oil ดี เอช เอ นะคะ อันนี้เลย
ใช่แล้วตัวนี้เนี่ยทานง่ายมากๆ เด็กๆเนี่ยกินดีมากๆ แล้วตอนนี้นะบอกเลยว่าไม่ใช่เฉพาะแค่เด็กอย่างเดียว
มัมมี่ก็กินอ่ะ
ใช่ผู้ใหญ่อย่างเราอาม่าผู้อาวุโสก็ต้องกิน
อร่อย
วันนี้ต้องบอกว่าถ้าอยากให้ครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงเนี่ย ดี เอช เอ กินได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
สำหรับเด็กบ้านไหนนะคะที่ทานยากนะคะเหมือนหนูตอนเด็กๆว่าก่อนหนูก็ทานยากมันก็จะเป็นเหมือนแบบแคปซูลเนาะประมาณนี้
นี่ แคปแบบนี้
แล้วก็เหมือนบิดหัวหรือตัดก็ได้ค่ะแล้วก็บีบใส่น้ำส้มหรือนมก็ได้นะคะแบบแต่ว่าตอนนี้หนูโตแล้วหนูก็กินแบบเพียวๆอย่างนี้เคี้ยวได้เลยค่ะ